เมื่อแสงไฟวนกลับมาเป็นวง นั่นคือสัญญาณว่า คืนนี้มันยังหาเหยื่อไม่พบ ตำนานผีพุ่งไต้ หรือผีปุ้งส้าว ในคืนเดือนดับเหนือทุ่งกว้าง มีตำนานของผีพุ่งไต้ วิญญาณที่ปรากฏเป็นแสงไฟพุ่งวาบบนฟ้า มันเคลื่อนที่รวดเร็วเหมือนไต้ไฟถูกขว้างออกจากโลกวิญญาณ ผู้คนเชื่อว่าแสงนั้นคือผีปุ้งส้าว ออกตามหาดวงวิญญาณที่หลงทาง หากผู้ใดวิ่งหนี แสงจะไล่ตามไม่หยุด แต่ถ้าหยุดนิ่งและไม่ส่งเสียง ผีพุ่งไต้จะพุ่งผ่านไปเหมือนไม่เห็น ว่ากันว่าเมื่อแสงไฟวนกลับมาเป็นวง นั่นคือสัญญาณว่า คืนนี้มันยังหาเหยื่อไม่พบ
สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ at เจ็ดแปดเก้า steps เขาเพิ่มให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกิน สามร้อย รีบเลยตอนนี้